สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนเรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ เรื่องนี้สนุกดีนะคะ แล้วก็มีการพลิกตลบกลับไปกลับมานะคะ หาไม่เจอเลยล่ะค่ะว่าบทนี้รายละเอียดนี้มันอยู่ตรงไหนในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนเลยนะคะ ทั้งๆที่ในนวนิยายต้นฉบับก็สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะคะ ฟังในเวอร์ชั่นของนวนิยายต้นฉบับนอนฟังสบายๆกันได้ค่ะ ดูตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์แอดวานให้ลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตามไปฟังกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับใน episode นี้นะคะ ฟู่อินซีเป็นลูกใครเอ่ยนะคะ ประเด็นนี้ก็ถกเถียงกันสุดๆเลย แล้วก็ยังคงเป็นปมอยู่ในเรื่องนะคะ ในตอนที่ 17 น่ะ ในช่วงตอน ท้ายๆของเรื่องที่เป็นแผนการของพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ ซึ่งต้องการจะหาใบหย่า คือให้จวงซื่อหยางหย่ากับท่านแม่หรวนของพวกเรานั่นเอง ดังนั้นจึงจะแบบร่วมมือกันเพื่อที่จะให้ทางด้านของตัวของจางซื่อหยางนั้นต้องเฉลยออกมาเองว่าจวงซื่อหยางนั้นเป็นลูกบุญธรรมของเผยต้าฝูอย่างแท้จริง เพราะว่าไอ้คำเนี้ยมันจะมีผลกับจวงซื่อหยาง เพราะว่าเป็นนักโทษแผ่นดินนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยทางด้านของจวงหันเยี่ยนก็จะเอาความลับตรงนี้มาบีบเพื่อแลกนะคะ แลกกับใบหย่าให้กับทางด้านท่านแม่หลวนนั่นเองค่ะ นี่ในขณะที่เผชิญหน้ากันนะคะ รูปแบบของจวงซื่อหยางเองก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไรมากนักนะคะ ก็ดูว่าเขาก็พยายามตะล่อมแล้วก็หลอกล่อทำให้นางเอกของเราก็สับสน เพราะว่าอยู่ๆแล้วอีพ่อเนี่ยค่ะ จวงซื่อหยางก็บอกว่าฟู่อินซียูอ่ะก็คือเจ้าอ่ะก็เป็นลูกบุญธรรมของเผยต้าฝูนี่นาคือพูดประมาณว่าเผยต้าฝูไม่ได้รับลูกบุญธรรมคนเดียวนะคะ นางเอกของเราก็เริ่มเลิกลักเลิกลักเหมือนคนดูอย่างพวกเรา เอ๊ะยังไงนี่ทางด้านของพระเอกนะคะ อยู่ๆก็ยอมรับมาว่าใช่เขานี่แหละเป็นลูกบุญธรรมของเผยต้าฝูนะคะ ก็นางเอกก็เอ๊ะถอยขาของนางเอกกล้องแพนไป นางเอกถอยห่างจากพระเอกไปก้าวหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ทำตาล็อกแรกล็อกแรกก็คือแบบทีมเดียวกันแต่ว่าก็งงใช่ไหม <laughs> พวกเราคนดูเราก็งงว่ามันจะไปอย่างไรต่อไป แต่ว่าในที่สุดเขาก็ตัดจบไปในตอนที่ 17 นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อ้างไปถึงนวนิยายต้นฉบับนิดนึง จริงๆยังมีความหวังอยู่นะ ว่าในเวอร์ชั่นของละครเนี่ยฟู่อินซีนั้นจะเป็นเชื้อพระวงศ์นะเพื่อนๆ คือในนิยายต้นฉบับเขาเป็นน้องชายฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความโหดมากแบบนี้เลยนะคะทำงานอะไรแทนฮ่องเต้ในเรื่องของการออกแรงหมดเลยฮ่องเต้เกรงใจมากๆเลยค่ะ เกรงใจมากๆ เกรงใจน้องคนนี้มาก อยากทำอะไรปล่อยน้องทำไปนะคะไม่เคยมีปากมีเสียงเลยสำหรับฮ่องเต้แต่ว่าฮ่องเต้เนี่ยรักไทเฮาซึ่งไม่ใช่แม่ที่แท้จริงมาก เพราะว่าตามหลักกตัญญูไงก็เลยมีความรักให้ไทเฮาแล้วก็รักน้องชายตัวเองด้วยนะคะพอมาในบทละครนะคะคำพูดที่เกี่ยวกับต้นกำเนิดว่ามาจากไหนอะไรยังไงของฟู่อินซีเนี่ยมีเพียงว่า คือตระกูลฝูเนี่ยนะคะตระกูลฟู่เนี่ยรับฟู่อินซีมาเลี้ยงตั้งแต่แบบนู่นเลยนะแบบเบาะเด็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่มีการพูดถึงว่าเขาเป็นลูกใคร เพราะฉะนั้นพอตอนที่ 17 บอกว่าเขาเป็นลูกอีกคนนึงอ่ะเป็นลูกบุญธรรมของ เป็นลูกบุญธรรมคำว่าลูกบุญธรรมมันก็ยังไม่ใช่พ่อที่แท้จริงอยู่ดีนะคะก็ยังเป็นปมอยู่ดีว่าฟู่อินซีลูกใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเวอร์ชันละครในตอนที่ 17 อีกเช่นเดียวกันตอนที่ฟู่อินซีไปขอนางเอกของพวกเราแต่งงาน offer ใหญ่หลวงมากเลยนะคะประมาณว่าจะช่วยนะคะวางแผนแล้วก็ทำแบบช่วยนางเอกทุกอย่างเพื่อให้นางเอกนั้นกลายเป็นสุภาพสตรีที่สูงศักดิ์ที่สุดในเมืองหลวงค่ะโดยที่ในปกตินั้นนะคะคุณแม่รวนของพวกเราซึ่งเป็นแม่แท้ๆของนางเอกจวงหันเยียนเนี่ยปกติเมื่อในอดีตเนี่ยนางได้รับตำแหน่งเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองหลวงในเวลานั้นนะคะแต่ว่านะคะเรียกได้ว่ายังไม่ได้เป็นแบบสุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์โดดเด่นแบบเป็นคนแรกอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนั่นเองค่ะแล้วทีนี้เนี่ยฟู่อินซีเองนะคะเขาจะมาพูดแบบนี้โดยที่ถ้าเขามีเพียงแค่ตำแหน่งเป็นเส้าชิงอะรองตุลาการของศาลตาหลี่อะไรเงี้ยเขาจะมีความมั่นใจได้อย่างไรว่าจะช่วยให้จวงหันเยี่ยนนั้นกลายมาเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์คนแรกแบบขึ้นมาโดดๆเลยได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็น่าจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นั่นเองเพราะว่าพระเอกของพวกเราความลับเยอะค่ะทีนี้มันมีตัวอย่างนะคะอยู่บนเว่ยป๋อเพื่อนๆจะเป็นภาพถ่ายหมู่เนาะที่ทำให้เราเห็นได้ชัดมากเลยว่าจวงหันเยี่ยนนั้นเข้าไปในวังค่ะหลังจากแต่งงานนะคะหากฟู่อินซีไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์เนี่ยนางเอกของเราจะเข้าไปอยู่ในวังหลวงได้อย่างไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังคงคิดว่านะคะยังคงคิดว่าออร่าของฟู่อินซีในเวอร์ชันละครเนี่ยควรจะเข้าไปเป็นองค์ชายอย่างน้อยหรือไม่ก็ต้องเป็นเฉียนชิงอ๋องเหมือนเดิมเหมือนในนวนิยายต้นฉบับนั่นเองค่ะแต่ก็อีกแหละเพื่อนๆบทละครมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดอะไรเลยนะคะรายละเอียดยังไม่ได้เอามาจากในนวนิยายแต่มันก็มีชื่อมีอะไรมาเหมือนในนิยายนั่นเองค่ะแล้วพระเอกของพวกเรานะคะแก๊กนี้น่าจะมีทนทุกข์จากพิษอะไรบางอย่าง ในตัวอยู่นะคะซึ่งในนิยายก็เป็นพิษเย็นซึ่งองค์ไทเฮานั่นแหละเป็นคนที่วางยาเขาเองนั่นแหละนะคะซึ่งจริงๆแล้วเวลาของเขาก็ใกล้จะหมดแล้วซึ่งมันก็มาใกล้ <laughs> ตรงเนี้ยมาเข้ากับในบทละครเพราะว่าฟู่อินซีนั้นป่วยด้วยพิษเช่นเดียวกันแล้วเขาก็กระอักเลือดเนี่ยอีฉากนั้นแล้วเขาก็เล็งไปที่นางเอกเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยู่ได้ไม่นานต้องหาคนที่เข้มแข็งนะคะอย่างนางเอกเนี่ยมาคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลืออาจือลูกสาวของเขาแล้วก็ดูตระกูลฟู่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะโอ้แต่แล้วงานหนัก <laughs> นางเอกของพวกเราภาระเยอะเลยนะคะ ผู้ชายรู้ว่าจะตายแล้วมั่นใจในความเก่งของผู้หญิง โอ้แต่ละหวานบอกแล้วถ้าเป็นคนปกตินะ ไม่มีใครไปแต่งกับฟู่อินซีด้วยหรอกนะคะ แย่อยู่ คือเขาค่อนข้างโหดแล้วก็เข้าใจยากนั่นเองค่ะ นอกจากนี้พวกเราก็ต้องไปดูที่โปสเตอร์เนาะเพื่อนๆ ชุดเสื้อผ้าน่ะ ชุดเสื้อผ้าของฟู่อินซีในช่วงหลังๆนะคะ เขาก็จะมีการแบบว่าเปลี่ยนในรูปโปสเตอร์จะมีชุดสีเป็นขาวๆเหลืองๆด้วยนะคะ ซึ่งจะมีลายปักเป็นคล้ายๆมังกรอันวิจิตรที่ไหล่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นการแสดงออกถึงเชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์หมิงนั่นเองค่ะ เพราะว่าราชวงศ์หมิงเองก็มีข้อกำหนดที่เข้มงวดใช่ไหมคะในการแต่งกายของคนในเชื้อพระวงศ์แล้วก็ชนชั้นน่ะชนชั้นขุนนางชาวบ้านขุนนางระดับไหนระดับไหนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนธรรมดาอื่นๆ แม้กระทั่งขุนนางเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่เสื้อผ้าที่มีลายมังกร แต่ว่าในโปสเตอร์นะคะฟู่อินซีพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ใส่ชุดของเขามีลายมังกรอยู่บริเวณไหล่นะเพื่อนๆดูให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหวานก็ยังคงมีความรู้สึกว่าฟู่อินซีต้องเป็นเชื้อพระวงศ์แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในตอนที่นางเอกของพวกเราเนี่ยอยากให้ ท่านเหมียวกุ้ยเฟย ซึ่งตอนแรกนางเอกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเพื่อนสนิทกับแม่แล้วก็น่าจะรักกันดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าพระสนมได้เห็นแม่แล้วเนี่ยก็คงจะได้ช่วยเอาหมอหรืออะไรดีๆเนี่ยมารักษาแม่ แต่พอพระสนมมาแล้วนางเอกก็รู้สึกงงว่าเอ๊ะสับสนว่าตกลงแล้วรักแม่เธอหรือเปล่าสำหรับเหมียวกุ้ยเฟยนะคะ ซึ่งคนที่สามารถจะเชิญท่านเหมียวกุ้ยเฟยมางานเลี้ยงโคมไฟนี้ได้เนี่ยก็คือทางด้านของฟู่อินซีนางเอกของเราไปขอความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าณจุดนี้พวกเราก็ยิ่งอีกเลยเนาะก็คงมีความสงสัยว่าแล้วฟู่อินซีรู้ตัวเองไหมอะรู้ตัวเองไหมว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์เพราะว่าถ้าตัวเองเข้านอกออกในแล้วก็สามารถจะไปเชิญระดับเหมียวกุ้ยเฟยซึ่งเป็นแบบระดับกุ้ยเฟยออกมาได้ก็แสดงว่าสายเลือดของเขาก็ต้องไม่ธรรมดานะคะแต่ทีนี้ด้วยประสบการณ์การดูซีรีส์มาหลายๆเรื่องเลยเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฟู่อินซีนั้นอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะอุปโลกขึ้นมาให้เป็นลูกชายของแม่ทัพที่มีคุณูปการกับประเทศมากๆเลยนะคะ ประมาณฮ่องเต้เกรงใจเชื้อพระวงศ์แบบรักใคร่อุปถัมภ์อะไรประมาณนี้เขาก็เลยอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจฟู่อินซีดังนั้นพอฟู่อินซีไปเชิญเหมียวกุ้ยเฟยมาเหมียวกุ้ยเฟยก็เลยมาเช่นนั้นหรอไม่รู้เหมือนกันแต่แน่ๆก็คือในเวอร์ชันละครเนี่ยเขาโดนลงโทษเนาะโดนโบยตรงนั้นงงอยู่ โดนจุกจุกจุกเลยนะคะโบยชุ่งชุ่งแล้วหลังก็แบบมีรอยแผลเต็มไปหมดที่นางเอกของเราก็ไปแอบดูมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในบทของ ในบทของนิยายอ่ะฟู่อินซีไม่มีบทอะไรที่ต้องเจ็บตัวอย่างนี้เลยนะ ยกเว้นต้องทุกข์ทรมานกับไอ้ไข้พิษที่เขาได้นั่นเองพิษเย็นนะคะที่เขามันจะกำเริบตอนที่เขาได้รับไอเย็นอะไรประมาณนี้กระอักเลือดกึกๆนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องทุบตีเรื่องโดนคนอื่นเนี่ยไม่โดนเลยค่ะ ปกติแล้วฟู่อินซีทำแต่คนอื่นนะคะพอมาเป็นเวอร์ชันละครแล้วชีวิตลำบากลำบากฟู่อินซี เพื่อนๆได้มีโอกาสแบบ feed ไปแล้วเจอเพื่อนที่แบบชุดนี้เขาไปออกอีเวนต์กันไหมคะ ตลกเนาะการเต้นกันอะไรเนี่ย โอ้ยแต่แล้ว หัวเราะแบบสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเต้นไม่เข้าจังหวะเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเฉินตูหลิง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งซินหวินหลายนะคะ ก็คือเต้นไม่ถูกจังหวะกันเลย ตลกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครๆก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแสดงละครนี่แหละดีแล้ว แต่พอออกอีเวนต์มันต้องมีเต้นมีอะไรใช่ไหมที่พิธีกรเขาขอให้ร่วมมือกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีเนาะอ่านข่าวเจอมาน่ารักมากเลยนะคะ คือดาราเขาคงจะไม่ค่อยมีเวลาเช็คเรตติ้งอ่ะอย่างเนี้ยอย่างซินอินหลายในบทของฟู่อินซีนะคะ ตอนนี้คือเขาดังมากเพื่อนๆเรตติ้ง international 8.6 ในประเทศเองก็เป็นที่แบบไวรัลเลยนะคะ คนดูเยอะมากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ ทีนี้พอเขาไปปรากฏตัวนะคะ ที่สนามบินอ่ะโอ้โหเขาขยับไม่ได้เลยเพื่อนๆเพราะว่าแฟนเขาเรียกว่าอะไรอะแฟนๆที่อยู่ที่สนามบินอะคนจีนอะคนจีนที่อยู่ที่สนามบินพอเห็นว่าโอ้นี่ซินอินไลนี่ว่าซินอินไลก็เข้ามาจะขอถ่ายรูปเข้ามาอะไรหน้าน้องอะซีดเลยนะคะหน้าซินอินไลเนี่ยซีดไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้นะคะ เข้าใจได้แล้วไปแบบว่าไม่ใส่ไอ้หน้ากากไม่ใส่อะไรเลย เพราะว่าก็คงเขาคงนึกว่าใช้ชีวิตปกติอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้คือดังแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปเวลาไปไหนมาไหนก็คงต้องระวังตัวมากกว่านี้ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ใช่สนามบินเป็นที่อื่นเนาะคนเขาวิ่งเข้ามาชาร์จมาลุมแบบลุมไปหมดเลยไม่มีการ์ดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเองคิดไม่ถึงว่าตัวเองดังแล้วอะ่ะ <laughs> เหมือนตอนที่หลี่อินลุยนะคะ จากเรื่องไอ้บุปผาเหนือลิขิตนะคะ พอจบแล้วเขาได้ไปที่มิลานแฟชั่นวีคใช่ไหมแฟนๆที่โน้นก็รอต้อนรับแล้วก็ตะโกนกันใหญ่เลยนะคะ โอ้หลี่อินลุยก็แบบโอ้โหหน้าแดงมากเลยคือเขิน แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าคือเดี๋ยวนะครับช้าๆหน่อยครับ คือผมไม่เคยดัง ผมเพิ่งดังครับอะไรเงี้ยคือน่ารักมากเลยนะคะบางคนพอถึงเวลาจังหวะเนาะของแต่ละคนเวลามาแล้วเนี่ยความดังมันก็บางทีมาแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวแล้วเราก็เห็นว่าดาราที่พวกเราชื่นชอบอย่างดาราจีนเนี่ยเขาจบเรื่องนี้เขาก็ไปถ่ายเรื่องอื่นเขาก็ไปถ่ายเรื่องอื่น บางทีเราไม่ได้มีเวลาเช็คเรตติ้งอะไรเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองดังไปถึงไหนตอนไหนแล้วนั่นเองค่ะ ก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ทั้งเฉินตูหลิงแล้วก็ทั้งซินอินหลายด้วยนะคะ ที่เรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ พวกเราก็ดูกันอย่างมีความสุขแล้วก็ลุ้นระทึกมากๆเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ